สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ มาพบกับผมแสบคนนครนะครับ วันนี้เรามีพระนะครับอยู่สามรายการด้วยกันนะครับ มาให้ ทุกท่านนะครับ มาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะครับนะเราวันนี้เรามีพระอะไรบ้างนะครับ องค์แรกก็จะเป็นสมเด็จนะครับ นี่สมเด็จ พิมพ์เจดีย์ลงรักปิดทองนะครับนะนี่ฮะ องค์ที่สองนะครับก็จะเป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งท่านเจ้ามาพิมพ์ถือหอยสังนะครับ วัดออกวัดตึกนะครับนี่ นะฮะ สวยมากเลยนะครับ นะ องค์องค์ที่สามรายการที่สามนะครับก็จะเป็นพระสี่เหลี่ยมนะครับหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ฮะคุณลูกค้าครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดลงกล้องการให้ดูทีละรายการนะครับ นะมาดูรายการแรกก่อนครับคุณลูกค้าครับ นี่ฮะเป็นสมเด็จ พิมพ์เจดีย์นะครับลงรักลงรักปิดทองนะครับตลับพลอยแดงด้วยนะครับนี่พลอยสวยเลยนะครับคุณลูกค้า นะให้ดูพลอยก่อนนะครับ นี่ นะครับ อ่ะมาดูรายละเอียดลงกล้องกันหน่อยนะครับไม่ต้องเสียเวลากันแล้วนะครับ นี่ฮะ สมเด็จนะครับ พิมพ์เจดีย์นะครับลูกค้านะครับดูรักเก่ามากเลยนะครับ รักเก่ารักแห้งนะครับคุณลูกค้าครับสวยองค์นี้สวยครับคุณลูกค้า นี่ เดี๋ยวแสบคนนครก็จะค่อยๆส่องให้ชมกัน ส่องให้ชมกันแบบช้าๆนะครับ นี่ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สมเด็จองค์นี้นะครับ ดูให้ชอบก่อนดูให้ใช่ แล้วก็ทักทายแสบคนนครมานะครับนี่ฮะ คุณลูกค้าครับสวยนะครับ สวยมากเลยนะครับ นะ มาดูด้านหลังบ้างนะครับคุณลูกค้านี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะมวลสารเก่ามากครับคุณลูกค้า มวลสารเก่าจริงๆนะครับ นี่ผมไม่ได้แกะได้มาแบบนี้เลยครับคุณลูกค้าไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับ นี่ท่านใดที่ชื่นชอบสมเด็จนะครับ เนื้อสวยๆแบบนี้นะครับคุณลูกค้า ดูให้ชอบก่อนดูให้ชื่นชอบนะครับดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับ ยกโทรศัพท์โทรหาแสบคนนครได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับสำหรับ รายการสมเด็จ พิมพ์เจดีย์ลงรักปิดทองนะครับนี่ รายการแรกนะครับมาดูรายการที่สองนะครับคุณลูกค้า เป็นพระกิ่งครับ เป็นพระกิ่งท่านเจ้ามานะครับพิมพ์ถือหอยสัง นะครับออกวัดตึกครับคุณลูกค้า นี่ ออกวัดตึกครับ นี่คุณลูกค้าครับ นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวมาลงกล้องกันดูหน่อยนะครับ นี่ครับคุณลูกค้าครับ ผิวสวยมากเลยครับคุณลูกค้านะครับผิวสวยนะครับ นี่สำหรับพระกิ่งองค์นี้นะครับ นี่ฮะ ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใช่นะครับก็ทักทาย แสบคนคนนครมานะครับ เนี่ย ผิวนี่สวยจริงๆผิวเก่าสวยนะครับคุณลูกค้าโลหะเก่ามากเลยนะครับ นี่ฮะ นะ นะมาดูด้านหน้าอีกสักหนึ่งครั้งครับคุณลูกค้าเนี่ยค่อยๆดูครับ ค่อยๆดูวิเคราะห์ดูนะครับคุณลูกค้าครับ นี่ครับ สำหรับพระกิ่งนะครับ ท่านจะมาพิมพ์ถือหอยสังนะครับออกวัดตึกครับคุณลูกค้าอันนี้รายการที่สองนะครับ อ่ะมาดูรายการ ท้ายสุดนะครับนะมาดูรายการท้ายสุด เป็นพระสี่เหลี่ยมนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ฮะ อืม นะครับ ใส่กรอบมาเรียบร้อยครับคุณลูกค้าดูเนื้อเอานะครับ นะครับดูเนื้อเอานะครับ นี่หลวงปู่ศุขนะครับ นี่ นะ นะครับ รายการรายการที่สามนะครับนี่ฮะ เป็นพระสี่เหลี่ยมหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ โอเคครับรายการ อี พี นี้มีทั้งหมดสามรายการด้วยกันนะครับนะลูกค้าท่านใด ชอบองค์ไหนนะครับ ดูให้ชอบดูให้ใช่ก่อนนะครับแล้วก็ ยกโทรศัพท์โทรหาแสบคนนครได้นะครับแสบคนนครรับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ วันนี้ อี พี นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้แสบคนนครขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ